Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh, I know I pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me.
คุณลุงแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ
สองครั้ง
สองครั้งใช่ไหมคะคุณลุงแปรงฟันนี่คุณลุงใช้ยาสีฟันไหมคะ
ใช่
แล้วคุณลุงมีขวดสูบบุหรี่ไหมคะหรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งไม่นะคะ คุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
72
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะคุณลุงรู้ไหมคะขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาเหรอ ตี 4 แล้ว
ตี 4
กี่โมง
5 โมง
5 โมง
5 โมงพอดีพอดีเลยค่ะ แล้วเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันของคุณลุงอะคือที่ไหนคะ
ที่บ้านเนี่ย ประมาณศาลาลากัน
คนนี้ใครคะ
หมอ
หมอแล้วคนนี้ล่ะคะ
นี่แฟน
อ๋อหนูอาจจะให้คุณลุงนับถอยหลังนะคะจาก 20จนถึง 1ให้คุณลุงนับถอยหลังค่ะ
20กับ19 18
แล้วก็
17
17
16
6
10 15
15
14
14
13
13
12
12
11
11
10
10
9
9
8 7
7
7 6
6
5 4
4
3 2 1จังหวัด
ถูกค่ะ หนูอยากให้คุณลุงเดินค่ะ
เดินเลย
เดินเดินเดินให้
ได้ เดินแก่ๆนี่
You want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
คุณลุงคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
โอ้31
วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันนี้วันจันทร์
โอ้ไม่เปลือ
แล้วเดือนนี้เดือนอะไรคะ
อืม
จำได้ไหมคะเดือน
เดือนพฤษภา
แล้วปีนี้ปีอะไรคะ
เดือนลู
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะปีเนี้ย
81
81 ที่เนี่ยหมู่บ้านอะไรคะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านตาลาลา
บ้านตาลาลาแล้วที่นี่อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอโคกโพ
อำเภอโคกโพและจังหวัดอะไรคะ
ปัตตานี
คุณลุงคะหนูจะให้เดี๋ยวหนูจะพูดคำนะคะสามคำแล้วก็หนูจะให้คุณลุงทวนคำที่หนูพูดนะคะ
จ้ะ
มันจะมีแม่น้ำรถไฟดินสอให้คุณลุงทวน
แม่น้ำ รถไฟ ดินสอ
โอ้หนูจะให้คุณลุงลบ100ลบ7ได้เท่าไหร่คะ
100ลบ7
ได้เท่าไหร่คะ
เหลือ 93
โอ้แล้วก็ 93ลบ7
93ลบ7 93ลบ7แล้วก็ไม่นับเลยก็ไม่พูด
เอาเมื่อกี้ที่หนูพูดนะคะชื่อสามอย่างค่ะคุณลุงจำได้ไหมคะว่าชื่ออะไรบ้าง
ที่จำไม่ได้แล้ว
คุณลุงทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพเนี่ยแต่ก่อนตัดยางครับ
ตัดยางใช่ไหมคะแต่ก่อน คุณลุงไปโรงพยาบาลล่าสุด
10 เมษา
30 เมษา
เมษา
ที่ปัตตานี
ที่ล่าสุดใช่ไหมคะ
จ้ะ ล่าสุด
นั่นแหละ
คุณลุงไปทำอะไรคะ
ไปตรวจนี่
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
ที่ผ่าตัด
ที่ผ่าตัด เหล็ก
ใส่เหล็กเลย
โค หก
หกคู่ 12 ข้อ
12 ข้อ ใส่เหล็กหกคู่ 12 ข้อ
คุณลุงมีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีอันนี้
นี่ไงโรคเกาต์นะ
โรคเกาต์
ความดันไขมันไม่มี
แล้วคุณลุงเป็นมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ 10 ปีเลย
10 ปี
การออกกำลังกายนี่คุณลุงออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกมัน
ตีใช้ก็เลยเกลียกนั่นแหละเออ ไม่ไปเลยมากเนี่ย หมอไปทำมันนั่นน่ะ ที่จริงไปทำ
คุณลุงสายตาชัดมองชัดไหมคะ
เห็นแต่ว่าตัวหนังสือเลยไม่เห็น
มีหมอกบังไหมคะ
ไม่ ไม่
ไม่นะคะ และการได้ยินนี่ได้ยินปกติใช่ไหมคะ
ได้ยิน
มีอาการเหน็บชาหรือว่าปวดไหมคะ
แต่ว่า
นี่ชา แต่ว่าอะไรนี่ชา ชา
ชา
ครับ ชาหมดนี่ต้องตรงกลาง ชาขึ้นมานี่
สอนไม่ได้
รับประทานอาหารกับอะไรคะ กับข้าวมีอะไรบ้าง
กับข้าวปลา
กับข้าวปลา
กับปลา
ปลามั่ง
ปลาไข่
เออ
If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh, no pretend. Yeah. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh,
ดังขึ้นค่ะ
don't you worry.
ไอ้ที่จอใหญ่อะเห็นไหมนี่
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Yeah. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you.